จากคลิปที่แล้วครับที่แม็กเอากล้วยดิบมาชุบแป้งทอดแล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยมันอร่อยมาก ขนาดแม่ของแม็กเขาไม่กินกล้วยนะฮะยังบอกอร่อยและกินแบบไม่หยุดเลย วันนี้ก็จะมาต่อยอดให้กับ FC ทุกคนครับ เอาไปลองทำขายกันดูนะ เปิดก่อนได้เปรียบครับ <laughs> ไม่ว่าจะจิ้มกับซีฟู้ดเหมือนเดิม หรือจะคลุกบาร์บีคิวหรือว่าโรยชีสแบบเฟรนช์ฟรายมันอร่อยมากครับทำกินก็ได้ทำขายก็ดีและทำง่ายมากๆครับ วันนี้มาบอกสูตรทำกินครับจากเมนูที่แล้วที่เราทำกันแม่โอ้ยยอดวิวเป็นล้านๆแล้วนะครับคนชอบมากครับ นั่นก็คือกล้วยไข่ดิบทอด แล้วเป็นไง
อร่อย
จากคนไม่กินกล้วยนะฮะเป็นไง
อร่อย
อร่อยมากอร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายอีกครับ วันนี้แม็กเลยนั่งคิดนะถ้าคนเอาไปต่อยอดเนี่ยเอาไปทำขายแบบเหมือนเฟรนช์ฟรายอ่ะน่าจะดีนะ
ใช่ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ
วันนี้แม็กเลยรวบรวมคำถามและสูตรนะครับ ที่จะมาสอนทุกคนในวันนี้เนาะเดี๋ยวเอาไปลองปรับปรุงและเอาไปลองทำกันดูนะใครจะไปขายก็ได้เลยหรือใครจะทำกินดูก็ได้ คำถามแรกเลยนะครับ ใช้กล้วยน้ำว้าได้หรือเปล่า อันนี้เราเตรียมมาแล้ว ซึ่งยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวจะลองทอดกล้วยน้ำว้าด้วยนะครับแต่หลักๆเลยก็คือกล้วยไข่นะครับ ปอกเปลือกชั้นนอกออกหน่อยนะฮะก็คือเหลือแต่เปลือกแบบ
อ๋อ
อย่างนี้ แล้วก็เอาไปทอดนะครับเดี๋ยวเราจะทำแบบนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเปลือกข้างนอกมันเหนียว นะครับ
คมก็ใช้มีดเราก็ลอกออกก็ได้อย่างนี้เนี่ย
อย่างแม่ก็ง่ายดีนะ
ง่ายดีเนี่ยเห็นไหม
คำถามต่อไปครับเราเอาน้ำอะไรแช่นะฮะนั่นก็คือน้ำผสมกับเกลือครับ เกลือก็ไม่ต้องใส่เยอะครับใส่แค่พอแช่นะฮะแช่ลงไปแบบนี้เลย ครับคนถามเรื่องแป้งเยอะมากครับแป้งที่แม็กใช้ในคลิปที่แล้วจะเป็นนี่ครับแป้งโกกิฮะ แต่วันนี้เราจะมาสอนสูตรผสมแป้งทอดกรอบเลยแล้วกันเนาะนะครับด้วยการใช้2แป้งตัวนี้ครับแป้งข้าวเจ้ากับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับใครมีสูตรอื่นคอมเมนต์แบ่งปันสูตรกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะสูตรของแม็กก็จะเป็นนี่ครับแป้ง ข้าวเจ้านะครับ1/4ถ้วยตวงนะฮะใช้ที่ตวงแบบนี้เลยครับ1วันนี้เราจะใช้ทอดเยอะหน่อยเนาะก็จะ2เขาเรียกอะไรคูณ2เข้าไปนะฮะก็2ลงไปอย่างนี้นะฮะข้าวสาลีอเนกประสงค์นะครับ2ถ้วยเหมือนกันนะฮะ สามารถเพิ่มและลดได้ตามปริมาณที่ต้องการนะครับ กะกะเอา นี่1สูตรนี้แม็กดูมาจากในเน็ตนะเขาบอกกรอบนานเป็นสูตรกรอบนานนะฮะ2ใส่เกลือปรุงลงไปในแป้งหน่อยนะครับให้มันมีรสชาตินิดนึง เอาแต่พอดีกะเอานะครับอันนี้ก็จะเพิ่มจะลดได้เลยนะฮะเต็มที่เลยใครบางคนอาจจะใส่น้ำตาลไปหน่อยนึงก็ได้เพื่อให้แป้งมีรสชาติหวานถูกต้องไหมนะฮะแต่นี้เรา จะทำแบบว่าเป็นกึ่งของคาวนะครับ ต่อไปครับต้องใช้น้ำเย็นนะฮะในการ ผสมแป้งนะครับค่อยๆเติมนะ ค่อยๆเติมนะครับเพื่อให้ มันพอดีเนาะ การที่ใช้น้ำเย็นนะครับ จะทำให้ตัวแป้งเวลาทอดออกมานะครับ มันกรอบ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนี่ยครับ พอแป้งได้เนื้อประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ แค่นี้เองนะฮะง่ายมากๆครับ มาต่อไปเลยครับ เราจะมาทอดกันนะครับ อันนี้ใช้น้ำมันทอดทั่วไปเลยนะฮะแล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะครับ ปิดไฟก่อน ทุกคนครับคือสูตรที่แม็กจะให้เนี่ยเพื่อเอาไปทำขายเนาะดังนั้นแม็กรู้สึกว่าถ้าทอดเป็นชิ้นอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะแม่เนาะเราหั่นเป็นแบบอย่างนี้เลยดีกว่า การทอดของเราจะได้ง่ายขึ้นด้วยถูกต้องไหม
หั่น สี่ ถูกต้อง
เนี่ยหั่นอย่างนี้เลยฮะแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลย นี่ก็เตรียมทอดนะครับ
ทอด
มีคนถามมาเยอะมากครับว่ากล้วยน้ำว้าเนี่ยทอดได้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆนะแต่เดี๋ยวเราจะทดสอบให้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวให้แม่ปอกทำทุกอย่างเหมือนกล้วยไข่เลยครับแล้วเดี๋ยวจะลองทอดดูว่ามันรสชาติมันจะได้ไหมแม่ว่าได้ไหม
คงได้เพราะเขาทำกล้วยฉาบยังได้เลย
แต่หนูว่าน่าจะอร่อยไม่สู้กล้วยไข่คือกล้วยไข่มันเหมือนมันหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะแต่ดูกล้วยน้ำว้าดิเห็นไหมมันยังมีความแบบขาวๆยังไงก็ไม่รู้ว่า
กล้วยไข่มัน ใช่
อาจจะออก ฝาดๆหน่อยไหม
น่าจะ
<laughs> เดี๋ยวต้องลองดูนะฮะ
ลองดูก่อนลองดูก่อน หั่น
หั่นสี่เหมือนกันเลยเฮ้ยแต่
หั่นหกหั่นหกเพราะกล้วยลูกมันใหญ่
อ๋อมันใหญ่กว่าโอ้ยสวยสวย
นี่เป็นหกชิ้นอย่างนี้เลย
เฮ้ยสวยนะ หนูว่ามันต้องเลือกขนาดความแก่ของกล้วยด้วยถ้าอย่างแม่เนี่ยได้เพราะว่าเห็นไหมมันใกล้จะสุก
ใช่ ใช่
อย่างเงี้ยถ้าทอดน่าจะอร่อยนะฮะ
น่าจะอร่อย
เดี๋ยวลองดูกันครับ
ลองดู
ระหว่างรอน้ำร้อนน้ำมันร้อนนะฮะเราก็คลุกตัวนี้รอเลยเพื่อที่จะเตรียมลง ทอดนะครับนี่โอ้10 บาทแม่หวีหนึ่งนี่ถ้าเอาเราไปทอดขายนะแม่ว่า ได้กำไรเยอะเลยเนี่ย ว่าไหม
กล่องละ20เหรอ
แล้วแต่เลยอ่ะขายในเมืองก็ขายแพงหน่อยเนาะ
ใช่เพราะน้ำมันอะไรอีกมันเปลืองน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่ก็
แป้งอีก
แล้วแต่คน
กล้วยถูกแต่ของนี่แพง
<laughs> ของทอดแพง
ใช่
มาครับน้ำมันน่าจะร้อนได้ที่แล้วนะเดี๋ยวเราทอดลงไปเลยนะฮะดูนะว่ามันจะได้หรือยังได้แล้วเนาะ
ได้แล้วจับอันนี้สิเอานี้จับทอดจับทอดเลย เอานะจับทอดเลยไม่ต้องไปตัก
มือได้ไหม
ได้
มือดีกว่านะ
มือเลย
<laughs> ง่ายดี
ง่ายดีนะเห็นไหมไวด้วย
นี่โอเค นะฮะแค่ล้างให้สะอาดก็พอนะฮะก่อนทำอาหารนะ สวยอ่ะทุกคน นี่รอบนี้ดีกว่ารอบที่แล้วอีกนะ ฮะหน้าตาดีเลยครับดูแป้งดูอะไรนะฮะเนี่ยสูตรนี้น่าจะแบบโอเคนะ คือทุกคนสามารถเอาไปต่อยอดทำขายได้เลยนะฮะดูดิ สวยนะ ครับเราตั้งชื่อมันดีกว่าไหม ตั้งชื่อไหม เฟรนช์ฟรายกล้วยดิบ ได้ป่ะได้ป่ะเดี๋ยวเราจะเอามาพวกคลุกผงปาปริก้าบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ตามสูตรจริงๆแล้วของเราคือจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะก็จะอร่อยครับ ระหว่างรอกล้วยสุกเดี๋ยวเราจะมาปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับอันนี้จะเป็นสูตรของคุณแม่เลยนะมาใส่อะไรบ้างครับแม่
ใส่พริก
อะไร พริก
ของเราปานกลางเนาะเอาสัก15เนาะต่อไปก็ใส่รากผักชี
รากผักชีกำมือหนึ่ง
ล้างเรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ กำมือหนึ่งลงไป
แล้วผักชีอ่ะ
ผักชีก็ซอย
ใส่อย่างนี้เลยมันปั่นอยู่แล้ว
ปั่นอยู่แล้ว
กำมือหนึ่งเหรอ
ครับใส่ครับก็ได้
นี่เลยเนาะ ผักชีหนึ่งกำมือนะฮะใส่ลงไป
แล้วกระเทียมสัก10
ครับ
กว่ากีบ
ประมาณกำมือหนึ่งแหละ
กำมือนี่แหละ
กำมือหนึ่งน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะ
ทำไมใส่น้อยจังอะแม่
เดี๋ยวกลัวมันเค็ม เดี๋ยวเราชิมก่อนแล้วค่อยปรุงทีหลังก็ได้
อ๋อ ก็คือปั่นไปก่อนให้มันละเอียดก่อน
ปั่นไปก่อนให้มันละเอียดก่อน
แล้วค่อยมาปรุงไปชิมไป
ใช่
ง่าย
ง่าย
อันนี้ดีอันนี้ดี
เดี๋ยวถ้าปรุงไปเลยเดี๋ยวมันเค็มเราแก้ไม่ได้
อ๋อ
ใส่น้ำ กระเทียมดอง 2 ช้อน
กระเทียมดอง 2ช้อน
อันนี้เราไม่ต้องไปใส่น้ำตาลก็ได้ไงเพราะอันนี้มันก็จะมีความหวานอยู่แล้ว
1 2น้ำตาลทรายครับสักประมาณเอาช้อนหนึ่งก่อนเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่มอีกทีหนึ่งนะฮะ
อีกทีหนึ่ง
แล้วก็
ใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง
เกลือ ประมาณกะเอา
จะ
ผงนัว
ผงนัว
ใส่ไป
ใส่ไป
อันนี้ความอร่อยอยู่ที่นี่เลยขอ2 ช้อน
พอ
<laughs> แล้วก็
มะนาว
มะนาวนะฮะ ใส่สักประมาณ3ฝาก่อนเนาะ
ครับ
นะพอ
3 กีบก่อน
เดี๋ยวเราค่อยมาชิมอีกทีนึงว่ามันจะเปรี้ยวหรือเปล่านะฮะ อันนี้แบบทำขายได้ไงน้ำเยอะ เนี่ยครับน่าจะได้ที่แล้วนะทุกคนสีก็จะประมาณนี้ครับใครอยากได้แป้งสีสวยๆหน่อยก็ใส่สีผสมอาหารลงไปนะแม่เนาะ
ครับ
สีเหลืองไข่สีแดงอะไรก็ว่าไป
แต่มันเย็นแล้วเดี๋ยวมันจะออกสีเหลืองๆนะแป้งตอนนี้มันร้อนอยู่มันจะเป็นสีนี้
อ๋อ ถ้ามันเย็นแล้วมันจะออกเป็นสีเหลืองทอง
จะออกสี ครับ
เฮ้ยน้ำมันนี่น่าจะทอดได้หลายรอบนะถ้าคุณใช้ทอดแบบแค่
ได้หลาย
ตัว กล้วยอย่างเดียวนะฮะ
กล้วยอย่างเดียว
อันนี้กล้วยน้ำว้าก็น่าจะได้ที่แล้วเรียบร้อยนะครับนี่ เราเอาใส่ ที่กรองน้ำมันรอไว้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมี2สูตรให้ทุกคนได้เอาไปลองทำกินกันนะครับนั่นก็คือสูตรเดิมของเราเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมแม่แต่รอบนี้เดี๋ยวหนูจะคลุกผงบาร์บีคิวให้แม่กินแม่ยังไม่เคยกินแบบคลุกผงบาร์บีคิวใช่ไหม
ครับ ใช่
บอกเลยติดใจแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเจอกันครับ มาครับ เดี๋ยวเมนูแรกนะครับ เราจะคลุกผงบาร์บีคิวนะฮะนี่เวลาคุณไปทำขายคุณก็ทำอย่างนี้ได้เลยนะ เนี่ยใส่ประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็ใช้ผงบาร์บีคิวนะครับ อันนี้เราซื้อมา 57 บาทเองนะครับ น่าจะใช้ได้แบบโอ้โหเป็นร้อยครั้งนะฮะเพราะว่าเวลาคลุกทีนึงเนี่ยมันใช้แค่ประมาณนี้เองนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ อ่ะหมดนี่นะฮะ ขายของอย่าไปหวงอย่าไปขี้เหนียว ใช่ไหมแม่
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็นี่เขย่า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 แบบนี้ฮะนี่เสร็จแล้วแค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็ดูดิ เห็นไหมเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยแล้วหอมอุ้ยหอมหอมหอม
หอม
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันนะฮะ นี่เอาใส่ลงไป นี่ฮะ คุณทำขายได้แล้ว อันนี้จะเป็นชีส ชีส dip
ชีส
ใช่ชีส dip ครับใส่ลงไป ใส่ตามปริมาณที่ทุกคนอยากใส่ได้เลยชีส
ชีสดิฟ
dip
ชีสดิฟ
<laughs> ชีส dip
ชีสดิฟ
<laughs> นี่ฮะชีสครับชีส dip นะครับ ที่เอาไว้จิ้มกับ
ชีสดิฟ
เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ dip ครับนี่ราดลงไปเลยอย่างงี้ โอ้ยน่ากินนะเนี่ย โอ้ยน้ำลายไหล <laughs> คือรู้อยู่แล้วว่ามันอร่อยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนี่ย คนเนี้ยไม่กินกล้วยนะฮะ มา นี่ครับ มาลองกันแบบยังไม่จิ้มอะไรก่อนแล้วกันเนาะนะฮะดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะแม่หนึ่งชิ้นหนูหนึ่งชิ้นนะฮะนี่ มาดูเนื้อนะฮะดูดิ
เหลือง
มีความเหลืองมีความมันครับ ดูแบบเหลืองๆมันๆเอาชิมนะ มันมาก
มัน
มันข้างนอกกรอบหน่อยๆ
มันพะยะค่ะ
อย่างนี้ คือถ้าแบบโรยแค่เกลือหน่อยๆก็ได้แล้วนะอันนี้เป็นเรียกว่าสูตรดั้งเดิมแล้วกันเนาะนะฮะแต่อันนี้คือสูตรที่เราทำไปรอบที่แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดพอแม่ลองจิ้มรอบที่แล้วแล้วเป็นไง
อร่อย
เข้ากันไหม
ข้าว
เข้ากันมากทุกคนคืออันเนี้ยเห็นไหมให้ทุกคนดูสีดิ แล้วพวกพริกพวกไอ้ผักชีมันจะติดอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันสวย
สวย
นะฮะคุณแบบหากล่องใส่น้ำจิ้มแยกๆให้ลูกค้านะ
อือหืออร่อย
อร่อยมาก มันเข้ากันนะ
ข้าว
เนี่ยเนี่ยทำไมอร่อยนะ ไม่มีคำสองคำสามแน่นอนฮะอ้วกคืออ้วกคนเนี้ยมันกรอบ
อร่อย
อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายอีกนะฮะแล้วก็วัตถุดิบหาได้ง่าย แล้วกล้วยนี่ประโยชน์เยอะ ประโยชน์เยอะมากครับกล้วยดิบนี้ก็กินแล้วก็มีประโยชน์เนาะเคลือบกระเพาะเคลือบลำไส้ใครที่เป็นโรคกระเพาะกินกล้วยดิบก็ได้นะฮะหรือจะเป็นกรดไหลย้อนกินกล้วยดิบก็ดีเนี่ยเห็นไหมฮะเพราะว่าถ้ากินมันฝรั่งอะไรมันมีแต่แป้งถูกต้องปะเนี่ย
ใช่ กล้วยน้ำว้าดิ
<laughs> เดี๋ยวลองชิมแบบกล้วยน้ำว้าบ้างนะก่อนที่จะไปชิมอันนู้นนะฮะ
ชิ้นเล็กๆแข็งๆ
มาเดี๋ยวมาหักให้ดูก่อนนะฮะกล้วยน้ำว้าข้างในจะเป็นยังไง เฮ้ยหน้าตาดีนะกล้วยน้ำว้าเนี่ย
น้ำว้าก็หน้าตาดีเหมือนกัน
สวยนะลองชิมแบบดิบๆฮะ
กล้วยน้ำว้าก็อร่อยเนาะ
กล้วยน้ำว้าทอดได้นะ
มันนะอร่อย แต่มันไม่มีรสชาติหวานเหมือนกล้วยไข่
กล้วยไข่
มันจะมัน อันนี้มันจะออกเหมือนมันทอดอ่ะ
อันนี้จะเหมือนมันทอด
เหมือนมันทอดกล้วยน้ำว้า
กล้วยไข่จะมีกลิ่นหอมกว่า
กลิ่นหอมแล้วก็หวานกว่า
แล้วออกหวานกว่านะครับ แล้วก็มันกว่าด้วยนะ แต่อันเนี้ยจะจืดๆหน่อย
จืดๆเหมือน
จืดๆใช่ ต้องเลือกระดับความสุกให้พอดีด้วยนะ เดี๋ยวลองจิ้มกับตัว
แม่ว่าน่าจะอร่อยอยู่
ลองดูซิ
จิ้มกับซีฟู้ดเนี่ย
นะฮะ ใช้ได้ กล้วยน้ำว้าก็ใช้ได้
ใช้ได้
ใช้ได้เลย แต่ถ้าเปรียบเทียบนะ กล้วยไข่อร่อยกว่า อร่อยกล้วยไข่อร่อยกว่าเยอะฮะกล้วยน้ำว้าเนี่ยถือว่าเป็นรองลงมา มาถึงเวลาครับนี่ คลุกผงปาปริก้านะฮะ อ่ะแม่
ลอง
ลอง
ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ อ่ะให้แม่ชิมก่อนเลยอ่ะ เป็นไง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
คลุกผงปาปริก้าอร่อย
อร่อย
อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายเยอะมาก เพราะมันมีรสชาติในตัวของมันนะฮะ แล้วมันกรอบมันแบบ
อร่อย
เค็มๆหวานๆหอมๆปาปริก้าเผ็ดๆหน่อยๆเนาะกล้วยไข่อร่อยสุด
ใครที่มีกล้วยไข่อะไปทำเลย ซื้อผงปาปริก้า
เนี่ยทำขายก็ได้นะ
ทำขายก็ได้อะอร่อย
เชื่อว่าคนอยากกินแบบอย่างนี้มากกว่า
ใช่
นะฮะ โอ้ย เพลิน
เพลิน
กินตายเลยวันนี้ <laughs> อ่ะมาต่อฮะ ชีส มาดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงตามแม่ เห็นไหมแม่ปฏิเสธเลยนะ <laughs> มาชนกันหน่อยเป้ง
มาชนเป้ง
อร่อย
อันไหนก็อร่อยหมดอ่ะ
อร่อย คืออันเนี้ยชีสมันอร่อยอยู่แล้วชีสมันจะมีความหวานความมันความเค็ม นะฮะ
นี่ไปกินกับกล้วยทอดอร่อย
โคตรอร่อยเลยอ่ะมาตากล้องตอนนี้ตาเยิ้มแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องลองชิมดูนะ
อร่อยมั้ยอร่อยเนาะ
อร่อย
มัน
มันเหมือนแบบ
กินอะไรเดียว
เหมือนเป็นไฟชิ้นยักษ์ๆอ่ะ
แต่มันมันกว่าแล้วมันหวานกว่าแล้วเนื้อมันเหนียว
ใช่
มันเหนียวมันหนึบ
มันหอมกว่า อ่ะเฟรนช์ฟรายมันจะจืดๆมันๆแต่อันนี้มันมีความหอมขึ้นมานิดนึง
ใช่อ่ะลองบาร์บีคิวลองบาร์บีคิว
บาร์บีคิวก็อร่อย
ลองบาร์บีคิว
หอม
หอมมาก ลองเลย เพลิน
อันนี้ไปทำเป็นขนมห่อได้เลยอ่ะ
ใช่ ต้องมีคนขโมยสูตรเราไปขายแน่นอน
แม่ว่านะ ตอนเย็นนะ ไอ้ที่เป็นฟองๆ นั่นนะ ก็น่าอร่อย
<laughs> กับแกล้ม กับแกล้ม
เนี่ย
แก้ม
เนี่ยครับทุกคนลองเอาไปทำดูนะ ทำก่อนรวยก่อนนะฮะ
ใช่
อะไรใหม่ๆเนี่ยคนชอบใช่ไหมนะครับ เอาไปลองทำขายกันดูนะฮะ ตามตลาดนัดหรือที่ไหนก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วอย่าลืมแบบให้เครดิตสูตรจากเราด้วยนะ
ขายรวยแล้วห้ามลืม
<laughs> อย่าลืมอาจารย์
ลืมอาจารย์
<laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แม็กไปแล้วนะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะ กดแชร์ไปให้เพื่อน กดแชร์ไปให้คนในครอบครัวเอาไปลองทำกินกันดูนะฮะ หรือแชร์ลงกลุ่มนะ ไปแบ่งปันกันความรู้กันนะครับ แม็กไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมนะ ถ้าทำขายแล้วรวยแบ่งปันหุ้นส่วนด้วย
<laughs> อร่อย
อร่อย จิ้มใหญ่เลย
อร่อยอ่ะ
อร่อย
<laughs>